สวัสดีครับ นี่คือ SupztarTV พบกับผมบูมครับ บูมมาแหละวันนี้เรามาแบบ จริงจังกันนิดนึงนะคือจากที่ทราบกันว่าพี่น้องชาวไทยนะฮะเกิด ความเดือดร้อนจากอุทกภัย ทางทีมงาน จึงคิดทำเทปพิเศษนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ผม ส่ง Supztar สัญจรนั่นก็คือพี่วีไปดูกันครับว่า ทำอะไรกันบ้าง
ครับผมขณะนี้ผมอยู่ที่สภากาชาดไทยนะครับกำลังช่วยกันแพ็คของเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดต่างๆครับ ตามมาดูกันได้เลยครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องหลิวนะครับ กับน้องจิวโตนะครับ กับน้องฟูตี้โนเวมเบอร์นะครับ กับน้องเล็กนะครับ กับน้องนุ่นนะครับ กับน้องแบงค์นะครับ กับน้องเล็กนะครับ กับน้องฝันนะครับ แล้วก็คนถัดไปนะครับ เป็นวอนกกลนะครับ น้องครับชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อจู้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาช่วยกันแพ็คของและมีส่วนร่วมกับการช่วยเหลือสังคมในวันนี้ครับ
รู้สึกดีมากครับรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ ได้ตอบแทนสังคมครับ
รู้สึกดีมากเลยครับ รู้สึกให้บุญนะครับ ที่ช่วยคนที่เขาลำบากอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกดีอะค่ะแบบว่าได้ช่วยคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเลย
คือ ในความคิดแล้วนะคะ ชอบมากค่ะแต่คือมันเป็นอะไรที่ ตัวเองอะเป็นตัวเองมากเลยค่ะชอบ
อ๋อปกตินี่คือเป็นคนที่มีจิตกุศลจิตอาสาอยู่
ใช่เลยค่ะเป็นอะไรอย่างนั้นเลยค่ะแบบ
อ๋อครับก็คือมีงาน
ใช่เรียกได้เลยนะคะเรียกได้เลยแบบโทรมาได้เลย
และภัยพิบัติครั้งนี้ครับส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนมากมายนะครับ ซึ่งผมเองก็ถูกผลกระทบนี้ด้วย ผมจึงอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น
ก็เราได้เห็นผู้ประสบภัยทาง สื่อต่างๆสงสารเขานะคะที่เขาได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาช่วยก็สบายใจค่ะ
ครับก็อย่างน้อยนะครับ ก็ตอนที่เราอยู่เราก็ที่เราอยู่มันน้ำไม่ท่วมครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่น้ำท่วมเป็นยังไงครับอย่างน้อยเรามีโอกาสแล้วเราก็ควรจะมาช่วยกันนะครับ อีกหลายคนที่เขาเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยกันครับ
ก็คือเห็นใจพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะครับผม
สำหรับตอนนี้ต้องช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมก่อนครับ จะไปแก้ปัญหาระยะยาวคงเป็นไปไม่ได้ครับ ต้องช่วยเหลือเยียวยาให้คนที่ได้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยได้รับความช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดครับ
ดาราเกาหลีชื่อดังเนี่ยมาช่วยที่งานที่สภากาชาดไทยครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
안녕하세요
อยากถามเขาว่าเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับที่มาช่วยงานที่สภากาชาดไทย
จ้านี่กันยา เขาดีใจมากค่ะพูด
ไม่ออกเลยพูดอะไรไม่ออกเลย
อ๋อนะครับแล้วทำไมถึงรู้สึกอยากมาช่วยผู้ประสบภัยของที่ประเทศไทยครับผม
จ้านี่จริงจ้า
啊，兴致干啊！
เป็นคนพูดน้อยค่ะบอกว่ามาช่วยค่ะแล้วก็รับงานถ่ายแบบไปด้วยระหว่างนี้ซึ่งปลื้มใจมากค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคนไทยไหม
แล้วจริงๆต้องจะบอก
อ๋อ I love Thailand.
ครับคุณผู้ชมครับที่อยู่บนหลังผมนี่ก็คือข้าวสารนะครับน้ำหนักกว่า50 โลครับตอนนี้พวกเรากำลังช่วยพี่ๆน้องๆช่วยกันขนนะครับเพื่อเอาไปบริจาคให้พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดครับตอนนี้ข้าวสารที่อยู่บนหลังผมนี่หนักมากเลยครับแต่คิดไว้เสมอว่าผู้ประสบภัยที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากกว่าเราครับแค่นี้จิ๊บๆครับ คุณผู้ชมครับ ข้าวเขาให้ที่อยู่ข้างๆผมนะครับชาวนาที่อยู่ต่างจังหวัดเขาเป็นคนปลูกเองเก็บเกี่ยวเอง แต่สุดท้าย น้ำก็ท่วม ทำให้เขาไม่มีข้าวกิน ไม่มีแม้แต่ที่พักอาศัย ชาวนาที่อยู่ต่างจังหวัดน่าสงสารกว่าเราเยอะนะครับ ปลูกข้าวเองแต่สุดท้ายกลับต้องรอความช่วยเหลือจากเราที่อยู่ในกรุงเทพ พวกเราทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในกรุงเทพเรามีชีวิตที่สุขสบาย เรามีงาน มีของกินใช้ชีวิตสะดวกสบาย เราไม่รู้หรอกครับว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาเดือดร้อนมากแค่ไหน อย่าลืมพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ว่างๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นแรงทรัพย์แรงกายแรงใจ ขอแค่นิดเดียวคนไทยก็มีความสุขแล้วครับ
ครับ ก็เห็นไปแล้วใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าการมาช่วยเหลือของพวกเราในครั้งนี้นะครับ อาจจะเทียบไม่ได้เลยกับการสูญเสียและความยากลำบากของ ผู้ประสบอุทกภัยแต่พวกเรา หวังอย่างยิ่งว่า แรงกายแรงใจเพียงเล็กน้อยเหล่านี้จะช่วยส่งเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกๆคนผมจึงอยากให้คนไทยทุกคนครับ มาช่วยเหลือกัน ไม่ทอดทิ้งกันในยามยากลำบากสุดท้ายนี้นะครับผมมีเพียงที่อยากจะให้ผู้ประสบภัยทุกคนนะอยากให้รู้นะครับว่า ทรัพย์สินเงินทองของมีค่ามากมายที่เราได้สูญเสียไป เราสามารถสร้างพวกมันขึ้นมาใหม่ได้ อย่างน้อยเรายังมีกำลังเรายังมีแรง คนเราต้องสู้กันต่อไปครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงหัวใจ ของ Big Ass นะฮะ น้ำตาเธอหลั่งลิน เมื่อสูญสิ้นหมดทุกสิ่ง เธอพ่ายแพ้ความจริงเหมือนคนไร้ค่า พายุพัดพาชีวิตแหลกสลายภายในพริบตา เธอพร้อมที่จะลาหลับไร้ชั่วนิรันดร์ เหมือนว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆแทนที่เธอยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ
อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอา ไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ ก็เพียงพอแล้ว
ขอบคุณมากครับ